มา ช่วยกูด้วย
สวัสดีครับ เรามาพบกับช่อง Chipper กันนะครับผม ฝากติดตามกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผม
เอาบอกรถเขาไอ้เหี้ยนี่กูต้องตีนไอ้สัตว์
อะไรนะ
อุ้ยกูกดใส่เกาะ ขับเหี้ยอะไร
โง่
ไอ้เหี้ยนี่เอากูกูกดเติมน้ำมันเพื่อ
แค่นี้ก็รู้แล้วมั้งว่าใครโง่ไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง
ฉลาดฉลาดไปไปไป
คือจะเผารถเขาเหรอ
เออไม่ใช่รถมัน
โอเค
รู้จักปะน้อง กูแล้วกูก็จะถ่ายรูปได้ว่าจ้า ถ้ามึงกดถ่ายนะ ถ้ามึงกดถ่ายนะถ้ามึงกดถ่ายนะคอมเมนต์ มึงกดถ่ายนะ
ตอนแรกก็ว่าจะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ถ่ายแหละแต่พูดก็เอาสักหน่อยแล้ววะ
เดอเดอเดอ นี่นี่ไปยืนตรงไปยืนตรงรถไปยืนอยู่ตรงรถไปยืนตรงรถไป
ไม่เอา
ไป
ทำไมต้องยืนนะ ความสุขของเขาแหละ
เอา
วายอุ้ยเผารถยังไม่เป็นเลยอ่ะงงว่ะ
ไอ้เหี้ยเผาไปก็มาเผามามึงลองเผาลองเผา
ไม่ได้ไปช่างมันเผารถไม่ได้ครับต้องดีนะ ไม่ลาดบนนี้แล้วมันจะระเบิดไหมเนี่ย
อ๋อตรงนี้เหรอ
ต้องให้ส่ง
ตรงนี้เหรอ
ตรงบนเครื่องบนเครื่องยนต์ครับบนเครื่องยนต์นะครับอืมต้องให้สอนตลอดเลยนะเว้ย
อ๋อมาแค่มาแค่ เอ้ยใครมาดูต้นทางด้วย ว้าว
ดูอันนี้คือวิธีการเผาดูไว้ซะ
ไหนอะ
ปลอมป่ะเนี่ย
ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ไปเอา
ถามเป็นทะเบียนราษฎร์เลยนะ
รู้ป่ะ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 ว่ามันเหินขึ้นได้ดูดูดู เป็นไง
กูตายกูตาย
เป็นไง อะไรมากูตายกูตายอะไร
ไม่มันแบบว่ามันเป็นคำอุทานเอง
ไอ้ของเขาน่าจะเป็นรักกันแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันปะอันนี้ อันนี้น่าจะเจ็บปะ
โอ้ เจ็บอยู่นะ
เออ
รักกันแต่ไม่เป็นอะไรกันไม่เขาคนหนึ่งอาจจะรักเขาข้างเดียวก็ได้ปะ
เออ จริงๆเหมือนจับปลาสองมือไอ้เหี้ย ทะลึ่ง
เฮ้ย โกรธอะไรอ่ะ
ระบายครับ มีอะไรเปล่า
ทำไมอ่ะโดนไอ้นี่มาเหรอโดนแบบผลักอกมาเหรอ
โอ้เยอะเยอะโดนเยอะ
ใช่เหรอ
เออ
เราทำตัวไม่ดีหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะถ้ามันไม่บางคนมันไม่มีเวลาก็เลยแบบ คนมันไม่มีเวลานะ ทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแบบไม่มีเวลาให้เขาถูกปะ
เออ
คือเขาไม่มีเวลาให้
เออ
เอ้า
ไม่ไม่อะไรกับเขาเลยคือแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย บัดดีแค่นั้น
อ๋อ
ทรงทรงแบดไงทรงหล่ออะไรเงี้ย
ทรงทรงทำตึงทรงทำหล่อว่างั้น
เออ เอ้ยไอเทสรอนานแล้วนี่ ลืมเลย
อืมลืมเพชรเหรอ
โอ้ ไม่บอกล่ะ
ก็ไม่ถามอุ้ย
โอ๊ ย
พี่
ว่าไงว่าไง
ว่าไงอะไรอ่ะ
เอออยู่ไหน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 
อยู่อยู่มือสองเนี่ยมือสอง
โอเคโอเคกันเราไป
ไอ้ขมิ้น
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอเคครับ
ตายหาตายหาก็ดีแล้วปล่อยมัน เหี้ยนินทากูเลยสัตว์ ตายเลยมึงอ่ะ เหี้ยพูดอยู่นั่นแหละ สมควรตาย แล้วลองกินหัว มาลงมารับเคสอยู่นั่นแหละ สมควรหัวโขกกับป้าย <laughs> เฮ้ยเอาที่ชุบไปดิ ถ้ากูตายมึงชุบถ้ามึงตายกูชุบโอเคปะ
โอเค
เลข
สี่สาม
บาย
โอเค
อย่าตายอย่านินทาก็พอมึงรู้อย่านินทากูทืบแค่นั้นเอง
เอ้ยชูแก๊งไม่ได้อ่ะต้องให้หมอชุบอ่ะลืม
ไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยวมันชุบแก๊งไม่ได้
ไม่เกี่ยวไอ้ดีกูคืนมา อันละสองพันแพงเอามา เอ้ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เผื่อไปชุบรุ่นพี่ ไม่ก็ชุบคนที่แบบอะไรอะไรอะไรไม่รู้อะ
อะไรอ่ะ คนที่อะไรอะไรไม่รู้คืออะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะทำไมอะทำไมอะ
ไม่ก็เก็บไว้ชุบชิ้นไงเวลาแบบว่าไม่ได้เข้าเวรอ่ะ
ไม่มี story น้องชุบเลย
ไม่มันชุบไม่ได้
ไหนไหนเอ้ยพาพาไปดูคนตายดิ
ไปดูคนตายคืออะไรอ่ะ
เอ้า ที่มึงจะพากูไปเลยรอบแรกมึงบอกมีสามที่
เอ้าก็บอกอยู่ในเมือง
เออในเมือง mark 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 ฉีด mark ฉีด mark ฉีดอ่ะ mark ฉีดอ่ะ mark ฉีด mark ฉีด
ปกติขับรถไม่มาร์กด้วยดิ
mark อะไรอ่ะ mark ปาก mark หน้า
แถวนี้มั้ง
สวยเนาะ
นี่นี่
โคตรแรงอ่ะดูดิ
เออมันแรงมากเลยอ่ะไม่งั้นไม่สลบหรอกมั้ง
ดูดิดูดิโอ้โห คนราชางานนำคนต่อไปก็ต้องพี่แล้วเนาะ
จริงครับจริงอันนี้จริงครับ
จริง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 
จริงครับ พี่ราชางานดำเป็นใครไม่ได้ครับต้องเป็นชิปแมวเหมียวครับ
อยู่แล้วอยู่แล้วเนาะ มา ช่วยกูด้วย
ดีนะไม่มีป้าไม่มีม้า
ว้าว
เอ้ยยิงหัวลุง
ไหนวะ
ตรงไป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 
ลงไป
นี่นี่ตรงนี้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  อุ้ย โอ้เราทำพังทำไมเนี่ย
เอ้ารูปภาพภาพกูไม่มี ภาพนี้ไม่มี
นี่เข้ามาใกล้
โอเคเข้ามาใกล้ อ่าไงต่อ
ๆแล้วก็กด E ไง แล้วก็กด E
กด E
อืม แล้วดอกไม้มันก็จะติดมือแล้วก็วาง
ชา ทำไงอ่ะ
ก็บอกว่าให้กด E
เออกด E
อืมกด E แล้วมันก็จะมีดอกไม้ติดมือเนี่ย
เวอร์ชา
แล้วก็วาง
วาง
เออนี่ไงก็ทำได้แล้วนี่
ควายดอกกูยังโง่
มีอีกที่หนึ่งมีอีกที่หนึ่ง
เฮ้ย
ว้า แบบขับรถไม่มีความสุขเลย อีกที่หนึ่งอยู่ไหนวะ อยู่ตรงสะพานอ่ะเนี่ยเนี่ยตรงตรงตรงไปตรงนี้ โอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนตรงไหนล่ะเหี้ย
ตรงไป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 
ตรงไหนก็ เออตรงไป
ตรงเมื่อกี้อยู่เมื่อกี้ รถอยู่ทางฝั่งตรงจอดจอดเลยจอดดูของให้
จอด โอเคเอามึงขับ
นะ
เออ Let's go
คือเหมือนยิงปืนเล่นน่ะ
ธรรมดาครับ
ไล่ลาหู
เออไล่แม่ยานาง เฮ้ยว่าสึกโซกูได้ยินเสียงผี
ฮะ
เมื่อกี้แม่นาง
ใช่เหรอแม่นางพูดว่าอะไร
เออว่าสิงโต
สิงโต
ว่าสิงโต
สิงโต อ่ะอีกทีหนึ่ง
ก็ดี
กด E เออ
วางโอเคเสร็จละนี่นี่เดี๋ยวพาไปดูโลงศพ
อืม เคสมาเคสมาไอเคสก่อนเนี่ยใกล้ๆเป็นส้ม
โลงศพ นี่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  อูกาบูเลย โอเคไม่ ไม่ได้
สรรหาแล้วเว้ย
ว้า
คือร้องเพลงคือร้องเพลงมันต้องเหิน
ว โอ้คุณโง่เลยไม่มีการทรงตัว
เหินได้ไม่ใช่เหรอ
เออเฟี้ยวหมดอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะ
อันนี้เสียงมอไซค์เหรอ
มาดิมาดิมาดิ
ทุกครั้งที่กูต้องเจอจะพบลมสักเท่าไรกูจะไม่ยอมแพ้พร้อมลุกขึ้นยืนและมุ่งไป ความต้องการเผชิญไม่เคยจะเหนื่อยแต่โซใคร และกูจะโกนใจให้ใจจะดูว่า กูคือรางวัลในวิชาเรื่องราวตั้งมากมายกูข้ามมันไปไม่สำคัญทางที่ตัวกูเอง